คืนวันที่ 25 ตุลาคม พุทธศักราช 2505 ระหว่างที่ประชาชนส่วนใหญ่กำลังหลับสนิท ทุกคนมิได้คาดคิดว่า จะมีมหันตภัยร้ายแรงเกิดขึ้น
อุตุวิทยาแจ้งมาว่า พายุดีเพรสชันซึ่งก่อตัวขึ้นบริเวณหมู่เกาะปูโลมันโด ได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนแฮเรียต มีศูนย์กลางประมาณละติจูด 8.2 เหนือ ลองจิจูด 103.0
ระดับน้ำสูงท่วมหลังคาอย่างรวดเร็ว ลมกระโชกพัดบ้านเรือนกระจัดกระจาย ประชาชนต่างจมน้ำและพลัดพรากจากกันด้วยความแรงของคลื่นลม พายุโซนร้อนแฮเรียต พัดผ่านทางตอนใต้ของประเทศไทย ความแรงของพายุได้ทำความเสียหายฆ่าชีวิตและทำลายทรัพย์สินบ้านเรือนของราษฎรพังพินาศ ยังความเสียหายรวม 12 จังหวัด คือประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง สุราษฎร์ธานี ตรัง กระบี่ พังงา พัทลุง สงขลา นราธิวาส ภูเก็ต และนครศรีธรรมราช ประมาณกันว่ามีผู้เสียชีวิตบาดเจ็บสาหัสและสูญหายถึง 1,600 คน ราษฎรไร้ที่อยู่อาศัยอย่างกระทันหัน 16,000 คน บ้านเรือนทรัพย์สินของราษฎรและทางราชการเสียหายกว่า 1,200 ล้านบาท ที่แหลมตะลุมพุก อำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นแหล่งที่เสียหายมากที่สุดในวาตภัยครั้งนี้ ด้วยน้ำพระราชหฤทัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงเปี่ยมด้วยความห่วงใยต่อผู้ประสบวาตภัย จึงทรงมีพระราชกระแสรับสั่งให้หน่วยงานราชการต่างๆเข้ามาช่วยเหลือโดยฉับพลัน และพร้อมกันนั้นได้ประกาศเชิญชวนประชาชนที่มีจิตศรัทธา บริจาคเงินและสิ่งของ โดยเสด็จพระกุศลช่วยเหลือผู้ประสบภัย และทรงพระราชทานเงินแก่กระทรวงศึกษาธิการสร้างโรงเรียนประชาบาลที่ถูกพายุพัดพังรวม 12 โรงเรียนใน 6 จังหวัดภาคใต้ โดยภายหลังพระราชทานชื่อใหม่ว่าโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 1 2 3 ถึง 12 ตามลำดับ ซึ่งในปัจจุบันมีโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ทั่วประเทศทั้งสิ้น 44 โรงเรียน คือโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 1 ถึง 43 กับอีกหนึ่งโรงเรียนที่ไม่มีเลขหมาย คือโรงเรียนราชประชานุเคราะห์บ้านปลายแหลมอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ ด้วยเหตุนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงก่อตั้งมูลนิธิและพระราชทานชื่อว่า มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้อยู่ในพระบรมราชูปถัมภ์ ชื่อของมูลนิธินี้หมายความว่าพระราชาและประชาชน อนุเคราะห์ซึ่งกันและกัน มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ จึงได้ก่อกำเนิดขึ้น และจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลตามกฎหมาย เมื่อวันที่ 23 สิงหาคม พุทธศักราช 2506 วัตถุประสงค์ของมูลนิธิ 1. เพื่อให้การสงเคราะห์ช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยที่เกิดขึ้นทั่วประเทศ 2. เพื่อให้การสงเคราะห์ด้านการศึกษา ทุนการศึกษาแก่นักเรียนที่เรียนดีเยี่ยมในโรงเรียนราชประชานุเคราะห์และเด็กกำพร้าหรืออนาถาที่ครอบครัวประสบสาธารณภัย บูรณะซ่อมแซมปรับปรุงโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 3. เพื่อให้มีการป้องกันสาธารณภัยที่เกิดขึ้นทั่วประเทศ 4. เพื่อให้มีการสงเคราะห์ช่วยเหลือเป็นส่วนรวมแก่ประชาชนที่ได้รับความทุกข์ยากเดือดร้อนประการอื่น ซึ่งคณะกรรมการบริหารพิจารณาเห็นสมควร และได้รับความเห็นชอบจากนายกมูลนิธิ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้พระราชทานกำเนิดแก่มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ ทรงดำรงตำแหน่งองค์บรมราชูปถัมภก และทรงแต่งตั้งนายขวัญแก้ววัชโรไทยเป็นนายกมูลนิธิ มูลนิธินี้จัดการโดยคณะกรรมการบริหาร มีนายดิษฐรวัชโรไทยเป็นประธานคณะกรรมการบริหาร และนายประสงค์พิทูลกิจจาเป็นเลขาธิการมูลนิธิ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ ได้สนองพระราชประสงค์ และปฏิบัติตามพระบรมราโชบาย ช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัย ร่วมกับทางราชการมาตลอด ช่วยเหลือราษฎรที่ประสบสาธารณภัยทั้งในกรุงเทพมหานครและส่วนภูมิภาค อาทิ อัคคีภัย อุทกภัย วาตภัย และภัยจากอากาศหนาว มอบอุปกรณ์การเรียนแก่นักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ และมอบทุนพระราชทานการศึกษาสงเคราะห์ต่อเนื่อง ด้วยน้ำพระราชหฤทัยของพระองค์ที่ทรงเปี่ยมไปด้วยพระมหากรุณาธิคุณ และพระเมตตากรุณาอย่างแท้จริง ดุจสายธารที่หลั่งไหลมาหล่อเลี้ยงชีวิตให้กลับฟื้นยืนต่อไปได้ ทั้งยังได้รับการพัฒนาคุณภาพชีวิต ให้เป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติต่อไปในอนาคต ไม่ว่าจะอยู่ส่วนใดของประเทศก็ตาม เมื่อผู้ใดประสบภัยธรรมชาติแล้ว ย่อมมีความเดือดร้อนมาก เพราะไม่ทราบล่วงหน้าว่าภัยธรรมชาติจะมาเมื่อไหร่ ใครจะโดนมากน้อยแค่ไหนก็ไม่ทราบ ฉะนั้นเมื่อถูกภัยธรรมชาติแล้วจึงทำให้จิตใจมีความทุกข์มาก และการที่มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ได้ปฏิบัติการ ก็ได้บรรเทาความเดือดร้อนเหล่านั้นได้อย่างดี เพราะว่าเมื่อเดือดร้อนและมีผู้ไปช่วยเหลือโดยเร็ว ก็ทำให้จิตใจนั้นเบิกบานขึ้นได้ ในการนี้ก็ต้องอาศัยกำลังคนที่จะไปปฏิบัติการ และกำลังทรัพย์ที่จะนำสิ่งของไปบริจาค ท่านทั้งหลายที่บริจาคเงิน จึงเป็นผู้ที่ช่วยกิจการนี้ และนับได้ว่าได้บุญมากที่ได้สงเคราะห์ผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากโดยฉับพลัน พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ภัยพิบัติ ร้าย